สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับปอย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
คุณจะเก้า อ่ะพบกับปอย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ วันนี้ขอนำเสนอ Isuzu D-Max นะคะ กับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ น้องมาในปี สองพันสิบเก้า นะคะท่านใดที่บอกว่าตามหาอยู่นะคะและที่สำคัญ
ว้าว อืม
เอ็ม ซี เก้าเก้า เราจะจัดโปรโมชั่นนะ
ใช่เหรอครับ
ออกรถแค่
เก้าบาท
ออกรถแค่
เก้าบาท
เริ่มจะพร้อมแล้วนะ ออกรถแค่ เก้า บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ยังช่วยคุณผ่อนให้
สิบเดือ
ช่วยคุณผ่อนให้สิบ
น
เดือนนะคะ แต่เงื่อนไขเป็นตามที่บริษัท เอ็ม ซี เก้าเก้ากำหนดนะคะ
ครับ
ลูกค้าขา เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเรานะคะ เรายังรับประกันเครื่องเกียร์นะคะกล่อง
อืม
อี ซี ยู ให้ หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หนึ่ง ปีหลังการขายนั่นเองนะคะ
ว้า
พร้อมหรือยัง
ว พร้อมแล้ว
บอกว่าพร้อมตั้งนานแล้วแดดมันก็ร้อน
วู้ แดดเปรี้ยงๆเลยครับพี่
ใช่แดดก็ไม่กลัวนะกลัวไม่แดดอ้าวไม่ใช่นะไปไปไปชมกันเลยค่ะโอ้โหกำลังใจเราเพียบเลย
ครับผม อืม น้องขาวสีมุก
เออ ใช่แล้วค่ะนะคะคันนี้ใครที่ตามหาอยู่นะคะห้ามพลาดเลย่นะคะเพราะว่ารถของเราจอดอยู่ที่ร้าน
สวยๆใช ครับผม
เอ็ม ซี เก้าเก้านะคะเปิดทุกวันแปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นค่ะพี่พี่ขา
อืม ใช่ครับ
เสียงกระดิ่งเลย แปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะคะ ตัวนี้ Highlander นะคะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบม้า โอ้โห
อื ม แรงๆไปเลยแรงๆไปเลย
ใช่แล้วค่ะนะคะคันนี้สีขาวไว้ขาวจั๊ว
อืมข่าวจุ๊จ๊ะเจ๊ะไปเลยครับ
โหไม่เจี๊ยบไม่จั๊วอะไรก็โอ้โหมันขาวจริงๆข้างในเลยค่ะ
เออเออ ขอดูข้างข้างในก่อนนะครับพี่ปอย
ไปเลยค่ะคันนี้นะคะพลาดไม่ได้
อื ม ใช
พลาด่ไม่ได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญนะ เรามีราคานาทีทอง
ว้าว ใช่ครับพี่ปอย
นาทีทองแล้วเพิ่งไม่เคยเกิดที่ไหนมาก่อนแต่จะเกิดในคลิปนี้เท่านั้นค่ะพี่พี่ขา
อืม ว้าว ผมอยากได้ยินแล้ว
โอ้โหว้าวหน่อย ว้าวเองตบเอง ว้าวเองตบเองนะคะอืมคันนี้บอกเลยสวยจริงๆไม่ผิดหวังนะคะสำหรับลูกค้าพนัก่งานบริษัท
ใช
นะคะ มีสลิปเงินเดือนมีประกันสังคม ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะลูกค้าค่ะไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ
อืม ครับ
อ่าขอให้คุณไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ
ใช่ครับผม
ลูกค้าขา ออกรถคันนี้แค่เก้าบาทเท่านั้นค่ะ
เก้าบาทเท่านั้นนะครับผม
โห
พี่ปอยครับเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ครับพี่
อุ้ยลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยอ้าวปิดก่อนได้ไหม
อืม อ่าอ่าปิดก่อนครับ
เออเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้านะคะเมื่อกี้เปิดแบบวิทยุนะเสียงก็อาจจะมานิดนึงนะ
ใช่ ครับผม อืม ครับผม
อ่ะดูเลขไมล์สิ
ว้าวเลขไมล์เท่าไหร่กันเนาะ
วันนี้ ตอนนี้ คงคงแบบว่าเอากดไปนิดนึง อ้าว
อืม
เออนี่มาแล้วเนี่ย กดตั้งนาน <laughs> โง่อยู่ตั้งนานเออแน่เลขไมล์วิ่งแค่เพียง
<laughs>
สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลค่ะพี่พี่
ไม่น้อยอีกแล
สี่หมื่นหกพันหนึ่ง้ร้อยยี่สิบเก้า
ว
กิโลนะคะรถแค่มือเดียวออกห้าง
ครับผม อืม
รถแค่มือเดียวออกห้างไม่พูดเยอะค่ะ แต่ว่าอยากให้เอาเนื้อเนื้อ
อ่าเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยอะ
เอาเนื้อเนื้อยังไง ราคาหน้าร้านราคานี้
อ่าถ้า
ลูกค้าขาแล้วกี่วินาที คุณจะได้ราคาที่แบบว่าโลกสั่นสะท้านนะคะสะท้านเลย
โอ้ ว้าว
รอว้าวตั้งนาน
เนี่ย ครับพี่
รอว้าวตั้งนานนะคะลูกค้าขาฟังดีๆนะคะสำหรับวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบเก้า
โอ้ สิบเก้าครับพี่
สิบเก้ากุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
แล้วราคาที่ปอยจะแจ้งนะคะ
อืม
โอ้โหเมื่อไหร่มันจะแจ้งสักทีลูกค้าบอก
อี เอาหน่อยครับพี่เอาหน่อย
เออ เอาหน่อยเอาแล้วพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะฟังราคานาทีทองหรือยัง
พร้อมแล้วครับพี่
ราคานาทีทองอย่างนี้แล้วแคปหน้าจอเนี่ยฮะสงวนลิขสิทธิ์เออ
อ่า
ลิขสิทธิ์ นะคะราคาอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ราคานี้นะคะลูกค้าขาโปรโมชั่นนี้สิ้นสุดวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืมวันที่สิบ
นะกับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
อื
คุณมาหน้าร้านคุณอย่าตกใจคุณบอกว่าชมคลิป
ม ใช่
วิดีโอน้องปอย
อ่า
แคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานด้วยนะห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับผม
บาทค่ะ ไปดูห้องเครื่องสิ
อือหือขนาดข้างในยัง
มา ห้องเครื่องก็ไม่ให้ดู
สวยขนาดนี้เลยครับพี่
ดูแต่ข้างในใช่ไหม
ครับผม
อ่ะมาอุ้ยชอบชอบจังเลยอีซูซุมันเบาแต่ถ้าโตโยต้านิสสันไม่ได้นะจ๊ะหนักมาก
เอา อ๋อเบาเหรอครับพี่ อ่า
อ่ะมาดู คานนงคานหน้าพี่เอ้ย
ยังอยู่ครบมีทุกส่วน
ใช่
สวยทุกจุดครับผม
เนี่ย เม็ดองเม็ดอาร์ตยังอยู่ นะคะ
อืม
รอยตะคงตะเข็บหัวฝากระโปรงน็อตเม็ดองเม็ดอาร์ตอยู่ทุกจุดจุดจุด
อ่า <laughs> ครับผม
เออแดดร้อนๆก็จะลิ้นรัวๆนิดนึงเออนะคะนี่คือเมาแดดนะคะนี่สัญลักษณ์คือเมาแดดนะคะอ่ะนะคะลูกค้าขาท่านใดที่สนอกสนใจเนี่ยฮะพิกัดร้านอยู่ที่ร้าน
<laughs> เมาแดด <laughs> เมา ครับผม
เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีนะคะกับ Isuzu ปี สองพันสิบเก้า ราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้หมดเขตวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะดีนะไม่บอกว่า หกสิบห้า เกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs> ครับผม
นะหกสิบหกนะคะลูกค้าขา ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า แอดไลน์มาได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา เอ็มซี
เอ็มซี เก้าเก้า
โก้โก้โก้